ไหนๆมีใครจะเปิดเทอมแล้วบ้างกดไลค์เลยเราพวกเดียวกัน ไปโรงเรียนร้อนๆแต่ยังดีที่เจอหวานใจ
ไงไอ้นักเรียนไม่มีเส้นผม มาก็สาย ใครอยากให้สมชายโดนครูตีกดไลค์
ติดติดหน่อยพี่ติดติดหน่อยติดติดหน่อย
เออ
วายวายวาย โอ้นี่จัดเฮ้ยใครเนี่ย
ไอ้โดนไม่รู้ตัวไม่ได้ว่าพี่อยู่ตรงนี้
เออใครเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวผมแบบนั้น
บอกแล้วพี่โคตรเนียนเอาไอ้ตะวันมันตายเก้าอี้ถูกเปิดเผยความจริงไอ้เมื่อกี้ไอ้โดนมันวิ่งมาแอบแล้วมันงงไอ้โดนมันงงว่าพี่อยู่ตรงนี้
อ่ะ โคตรเนียน คือว่า ไม่เห็นพี่แท้ด้วย
ไหนวะ
ไม่เห็นพี่แท้แล้วเมื่อกี้
โอ้โหพี่แท้โคตรเนียน
ไอ้โดนมันวิ่งมาแอบอยู่ตรงเนี้ยไอ้ตอนอยู่ข้างหน้าพี่อะแบบเอาหน้าจุ่มเอกสารอะแล้วเพิ่งเห็นพี่
เออ แล้วว่าเออเพิ่งเห็นพี่แท้
ไอ้โดนนิ่งไปก่อนนะน้องเราใช้ความเนียนเอ้ย
โอเคพี่
ไอ้ผู้หญิงคนนั้นป้าที่เป็นอะ
นั่นตายแล้วเหลือเราสองคนพี่
ปืนอยู่ข้างหลังพี่เลยนะโดนถ้าเราแอบอย่างนี้เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นไม่เห็น
พี่แท้วิ่งเลยพี่แท้วิ่งวิ่งพี่
ปาด
ยัง
แท้วิ่ง
เฮ้ยเกือบวิ่งจริงแล้วเนี่ยไอ้ตะวัน
อย่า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 
โอ้ยทีเดียวพี่
แล้วพี่วิ่งเมื่อกี้ตายเห็นไหมไอ้เก้าอี้มันเก้าอี้ที่ตายไปแล้วเงียบเลย
เฮ้ยมันมันกำลังวิ่งมันกำลังวิ่งไปทั่วเลยมันจะไปห้องน้ำ
ไอ้
ก็ไอ้ตะวันเป็นเก้าอี้ที่ตายแล้วมาสั่งเรา
วิ่งวิ่งวิ่งเลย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 วิ่งวิ่งเลยเจ้าผม
ดูไม่เอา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 
เฮ้ยมันอยู่ห้องน้ำมันอยู่ห้องน้ำ เอ เอฟ เค มันยืนนิ่งเลยมันยืนนิ่งมันยืนนิ่ง
เอาดี
พี่แท้เอาไง
ใช่มันยืนนิ่งมันอยู่ห้องน้ำพี่มันอยู่คนละฟากกันเลย
เฮ้ย
ไอ้โดนอยู่ตรงนั้นนะ
พี่แท้เอา
ต้องรีบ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 
ไอ้โดนอยู่ตรงนั้นนะ
อ่าโอเคพี่
มันกำลังวิ่งกลับมาทางเดิม
เออ
มันเดี๋ยวพี่น้องไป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 ได้ไปลัง
พี่แท้พี่แท้แอบไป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 
มันเห็นพี่ยัง
มันเดินเข้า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 ห้อง มันไม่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 โดน
ไอ้ไอ้โดนปืนตนไอ้โดนใจเย็นโดนใจเย็นโดน
เห็นผมเห็น
มันไม่มันไม่มันไม่ไม่โดนมันไม่ไม่โดนใจเย็นใจเย็น
โดนใจเย็น โดนใจเย็นโดนใจเย็นไว้โดน
ใจเย็น ใจเย็น
โอเค
ใจเย็นไว้
ใจเย็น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 
โอเคโอเค
ไอ้โดนใจเย็นโดนใจเย็นไว้ โดนใจเย็นไว้
กั้นหายใจผมกั้นหายใจอยู่ผมกั้น
ไอ้ตะวันตะวันใจเย็นตะวัน
โอเค
เอายังเอายัง
ใจเย็น
เฮ้ยมันมันวิ่งไปตรงกลางแล้วพี่พี่ได้เอ้ยวิ่งวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วหยิบปืนหยิบปืน
มันวิ่งไปแล้วมันไปแล้วไปแล้ว เออเออสวยสวยสวยกลับกลับกลับไอ้โดนกลับฟังกัปตันกัปตันฟังกัปตันกัปตัน
สวยกลับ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 
สวยไอ้ตะวันที่เป็นไงไอ้ตะวันโอกาสสำเร็จแล้วกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ชนะ
ร้อยร้อยเปอร์
ร้อยเปอร์
ชนะแล้วพี่
อ่ะชนะเหรอ
เอ้ยมากินไอติมมากินไอติม
ชนะแล้วชนะแล้ว
อ้าวหมดเวลาก่อน
เฮ้ย ไม่เห็นบัวอ่ะอ่ะอ่ะ
อันนี้ใครอะพยายามจะมาเนียนเหรอพี่เหรอ
ผมคนละข้างกันอยู่หน้าห้อง
ใช่เหรอ ตัวไหนเป็นอะ
เมื่อกี้มิด ไม่รู้เห็นมันเห็นเหมือนมิดไล่แทงกันอยู่หน้าห้อง
ตัวน้อง
อะไรพี่
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยผมมีปืนพี่แท้
แอบแอบอยู่ผมแอบอยู่ห้อง
ไอ้ไอ้ไอ้โดนไม่ฟื้นไอ้โดนไม่ฟื้น
อย่าบอกนะพี่แท้อะ
อะไรเมื่อกี้ไอ้โดนยังบอกว่ามีคนฆ่ากันอยู่ข้างหน้า
เราจะฆ่าเขาไหม
เอ้ย
นั่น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 
<laughs>
ไอเบคอนไอตัวเนี้ย
ตะวันปะเนี่ย ไม่ใช่เบคอนพี่
ห้องไหนเนี่ยพี่
ไอเดี๋ยวเราถามแปลกๆอ่ะไอโดน
น่ะน่ะน่ะรู้เลย
อะไรพี่ผมเดินตามหาคนอยู่นะ
ครับ
เอ้าถ้าเป็นคนปกติทำไมต้องเดินตามหาคน
อ่าถูก
เอาก็
อ้าวใช่ไหมล่ะ
ก็ได้แอบด้วยกันไง
ไม่มันมีแค่เรารู้เว้ยว่าเราอ่ะเป็นเก้าอี้แล้วไอตอนบอกว่าผมกำลังเดินหาคนทำไมไม่บอกว่ากำลังเดินหาพวกพี่อ่ะ ไอโดนพี่ไม่กล้าขยับแล้ว เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอโดนไอโดนยาไอโดนยาไอโดนยาอืม
อุ้ยไม่เห็น ไม่ได้
เฮ้ยไอโดนไอโดนไปน้องไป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 ฆ่ามัน ฆ่ามันโดนไอโดนฆ่ามัน
ไม่ได้
เฮ้ยไอตะวันเดียวขวางนี่ปืนอยู่ในโอ้โหไอโดนอุตส่าห์เนียนได้โคตรกากไอตะวันไปเอาดิเป็นล้างแค้นทำเพื่อไอโดนดิ
โอ้โหพี่โดน
มันไม่เห็นเราใช่ไหมเมื่อกี้
ยังยังยัง
เออโดนจะไปขยับทำไมวะน้องไอโดนดูแล้วใครจะไปชนะมันดู
คือผมไม่นึกว่ามันจะไม่เห็นเรา
เฮ้ยผมได้ปืนได้ปืน
สวยอ่าแล้วก็มันเนียนอยู่แถวนี้เลยตะวันน้องเตรียมตัว
เดี๋ยวดูให้ว่ามันอยู่ไหน
ว้ายโอเค
อ้าวสวยค่อยๆขยับนะห้ามขยับตัวมั่วนะ โอ้โห
อันนี้ค่ะเนี่ย
เลี้ยงเลี้ยงเลยเลี้ยงเลย
เฮ้ยแล้วแล้ว
อุ้ยมาเลี้ยงอะไรอย่างนี้มันก็คนละที่ดิ
มันไม่เนียนนะ มันไม่เนียนไม่เนียน
ยังไงนี่ไงตรงนี้
โต๊ะทำงานโต๊ะทำงานอ้าวใครช้าตายเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยฆ่ากันแล้ว
เอ๊ะมันปืนจ่อนะ
พี่พี่ฆาตกรมาแล้ว
ใครช้าตายเด้อ
มันนั่งมันนั่งมันนั่ง
โอ้ยไอตัวนี้ มาทำไมวะเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยไม่เห็น
เฮ้ยปืนมา
ไม่เห็นเก็บปืนเก็บปืนเก็บปืน
เอา เอาเลยตะวันเอามันนี่ พี่เนียนแล้วนะ
ยิงอยู่
ตะวัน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 
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ตา
เอาสวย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 
สวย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 
ย
สวย
โว้
กูเกมแหลกเลยเกมแหลกเลย
โว้โว้ นั่นนี่ที่เนียนเยอะเยอะพี่แท้เป็นไรทำไมตอนนี้พี่แท้ไม่พูด
โอ้ย innocent อยู่แถว
อ่า
อ่าปกติพูดตามเมื่อกี้พูดไวนะ
ไม่ไม่อันนี้ก็ innocent พี่หาที่แอบเฉย
อ๋อโอเคครับ ผมเชื่อนะ
อะไรกันเลย
ครับ
มันมาขำทฤษฎีพี่นะเว้ยเอาดูฆาตกรอยู่ข้างนอกเอาดู
ไม่ ไม่ไม่ <laughs> ไม่ถ้ามันวิ่งถ้ามันเดินมาฆ่าพี่อะ
ดู ฆ่าไม่ได้เพราะมันไม่รู้ด้วยซ้ำสีพี่กับสีพื้นอะสีเดียวกันเลยน่ะมันมาแล้ว
อ๋อ
อ่าถูกมาแล้วมาแล้ว
เนี่ยพูดเป็นลาง คือคุณพูดเป็นลางไง
<laughs>
เอาไม่เหลือคนสุดท้ายด้วยเหรอ
อุ้ยฆาตกรอยู่กับผม
เออตัวเนียนว่ะ
เป็นนูบนูบฆาตกรเฮ้ยมันไม่เห็นผมพี่นูบนูบเออ
ผมถือปืนรอ
มันไม่เห็นยังไงวะ
ตายละ
ไอ้นูบในตอนมาคือยิง
ใคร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 
นูบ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 
นูบ
นูบนูบอยู่ไหน
อุ้ยทำไมทำไมเก้าอี้เนียนจังวะ
เออ เนียนอะ ทั้งพี่ทั้งไอ้ตะวันเลยตาเนี้ย
ใช่
เดี๋ยวพี่ดูฝั่งขวาพี่ให้ตะวันว่ามันมามายัง
เออ ได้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 
อ่าถ้ามาก็คือยิงนูบใช่ไหม
ได้เลย
ถูกต้องใช่นูบพี่
ไม่ใช่ยิงพี่นะเว้ย
โอ้ยตกใจนึกว่าตัวเหลือง
กระสุนมันอาจจะเฉียว ไอ้โดนไปไหนวะเฮ้ยนูบอยู่ฝั่งขวาพี่ตะวันเตรียมตัวสามสอง
นูบนูบนูบไปแล้วมามามา
ยิงสวย
มา
สวย หัวแตก
ว้าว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 
เอช็อต
ผมเนียน
พี่ก็เนียน ใครเนี่ย ไอ้โดน เออสวย
ผมอัพ
โดดทำไมโดดทำไมโดดทำไมอ่ะโดนได้ยินเสียงคนฆ่ากันไหม
ได้ยินพี่
ก็แสดงว่าไม่ใช่พี่ใช่ไหมล่ะแต่
อ่าถูก
เราไม่เจอใครเราไม่เจอไอ้ตะวัน
ตะวัน
อะไรพี่ผมแอบอยู่นะผมแอบอยู่
ใช่ ทำไมเสียงเหมือนเหมือนหัวเราะไหม
เออเหมือนแบบอยากมั่วฮ่าฮ่าดังๆอ่ะถ้าฆ่าเราได้น่ะ ไม่ทุกคนที่วิ่งเข้าไปในห้องขวามือพี่อ่ะไม่มีใครออกมาเลยงง
อ้าว พี่เราดูถ้าตะวันมา
เมื่อไหร่เป็นเก้าอี้ที่เนียนๆแล้วแบบมีศพอ่ะใครเดินผ่านอ่ะ
ไอเป็ดเหลืองไอเป็ดเหลืองครับผม
มันรู้แล้วว่าเราเป็นเก้าอี้
ไอเป็ดเหลือง
ไอ้เป็นเหลืองที่หมายถึงไอ้ตัวอยู่ข้างหน้าไอ้โดนหรือเปล่า
เดา
ไปโดนหนีไปโดนหนีไป
เนี่ยผมเป็นนายอำเภอเนี่ยผมเป็นนายอำเภอน่ะ
จะเป็นนี้เหมือนเป็น ทำไมเป็นนายอำเภอบ่อยจัง
ดูผมคนเนียนพี่ พี่มา
เฮ้ยอันนี้
มัน
ขวาสุดเลย
มันมีคนอุ้ย
วาย ตะวันอยู่ไหนอะฆาตกรอยู่ไหน
อุ้ย ตายแล้วพี่ตาย
ตัวไหนตัวไหน
สีส้ม
ส้ม
เอออุ้ยไอ้ตะวันเนียนยังวะไอ้ตะวันคนเนียนอุ้ยอุ้ยเสานี่มันเนียนยังวะ
อ๋อเหรอพี่เนี่ย พี่ได้ดูผมกับตะวัน
ใครเดินผ่านตรงนี้ก็คือตายเลยปะเดี๋ยวพี่บอกอะ
พี่วัน
รออะไรพี่
เดี๋ยวพี่บอกว่าตัวไหน
ต้องตายเลย
ตัวส้มเหรอมันมีสีส้มด้วยเหรอพี่
เออมี หรือไม่มีวะ
อะ
สีแดงนี่หว่าสีแดงสีแดงเอาเดี๋ยวพี่พี่ดูมุมมองฆาตกรว่ามันจะเนียนปะ
เดี๋ยว
ว้า อะไรอ่ะ
อะไรไอ้ตอนไปยิงใครเอ้าเพื่อ
ตะวันฆ่าผม ตะวันทำทำไมอ่ะ
ผมคนผิด
ตะวันทำทำไมอ่ะ
ไอ้ตอนปืนลั่นตายโอ้ทุกคนดูเอาโอ้ผมมาเลื่อนดูฆาตกรแป๊บเดียวผมผมหาไอ้สองตัวนั้นไม่เจอแล้วไอ้เก้าอี้สองคนนั้นอ่ะมันเล็งกันแล้วมันยิงกันเองอ่ะเอ้าไอ้โดนไป
โอ้ โอ้โห
จะไปไหนอ่ะจะไล่ยิงมันเหรออ๋อเก้าอี้เนี่ยเลยปึ๊บ
เฮ้ยยิงไม่โดน อะ เด้อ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 
ตายตัวหน้าเลยตายตัวหน้า
อยู่ในห้อง เอ้าพี่แท้นี่
ไหน
นี่ข้างหลัง
อ้าวไอ้ดน
อ่า
ไอ้ดนสีไม่เนียนต้องวิ่งมาทางพี่
เรา
สวยอย่างนั้นแหละ
ว้า อีตกใจ
มันไม่มีใครสงสัยวะเก้าอี้รอบเนี้ย
ใช่
อ้าวนี่ไงพูดปุ๊บก็มาปั๊บ พูดปุ๊บก็มาปั๊บสงสัย
เชื่อ
โอ้
อันนี้
ในตัว
มันเกย์
คือการ
เก้าอี้
มันเกย์ด้วยมันเกย์ด้วยมันเกย์เก้าอี้
ดักค่ะ อ้าวมัน
อ้าว
พี่แท้ไม่ยอมนะ ไปไปไปเลยพี่
เอ้ยมันไปไวไปว่ะ
ไม่ไม่
เฮ้ยแอบแอบขึ้นตามไหม
เออมันขึ้นฆ่าแบบฆ่าหันศพเลยพี่
เดมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เร็ว
เฮ้ยมีคนมีคนนะ เฮ้ยมันเห็นเฮ้ยผู้หญิงสีชมพูข้างหลังเห็น
นี่ไงนอนบนเก้าอี้
เอาไป
ก็นอนบนเก้าอี้ไง